นี่ผ้าแหนี้แะแม่นี่ผ้าแหนี้แหละนี่จำแข้งเลยจำ้งจริงจงเลยบ๊บบบบบบ๊อบออันนั้นอีปอยตัวนี้ตัวใหญ่คือกันเนาะไม่เห็นแหเลยต้หาไปท่านเห็นดูแหงตัวใหญ่แต่ท่านจะเล่นครูกันเนาะเห็นไ่เพี่อนหาแหท่านเห็นดู พอไหมเห็นป่มันโดดถึงป่าวอป้ที่ใดไหนกำบะคอกำบะคอนอนแหงไหมกำบะคอนอนแหงไหมเห็นล้มันกูขาดจะนอนแหงกูขาดขาดขาแหงเหลือเอืองเอืองมาบอกงฟาแหงเหลือขาดขาดกูขาดขาดเด้วใจเย็นลาเึ้นมาเลยป่าไหนิพ่อย มีผ้าเหย่อะไรนะหูไม right ่ไม่ไม่ไม่ตัวใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกันเร็วเร็วว้าวโอ้ยมากว้าวโอ้โหตัวนี้ดีดควายเด็ดตัวยดีดีว่ะตัวดีนะโอ้โห เอาวาปมาปเนบปดนี้สิปดเขาได้ครับั็นี้สิปล่อยเอาสีปล่อยขึ้นสิปล่อยขึ้นตัวนี่มือรุ่นยังกินไม่เอะใอยุติเอาได้นะลูกปล่อยฝรนตัวนี้ค่เรียนไหมเขาใหญ่กว่านี่พีหนาได้็นหน่อยก่อนเาไปเนไหมปไปโอ้ไปแล้ววะง่ายเลย <laughs> ไปไปไปม <ไป S 1> ันตอนมันลงที่สองตอัวอี๋ขาดนะครับนีาพี่น้องล่าปลาบึกแต่2อสองตัวปล่อยตัวหนึ่งพี่น้องปล่อยเขาขึ้นตัวหนึ่งมันมน